สวัสดีค่ะพี่นุ๊ก
สวัสดีค่ะพี่นุ๊ก
ไม่ต้องใส่เนาะคะ
ทำไมถึงไม่ต้องใส่พี่นุ๊กคนเดียว
ค่ะคนเดียวไม่ต้องใส่ก็ได้
น้องนุ๊กถือได้ไหมล่ะพี่ถือให้ไหมทำไม
ได้หนูถือได้หนูถือ
เอาไหม
ได้ได้ถือได้สบายมาก เดี๋ยวรอช่องแปดแป๊บนึง <laughs> เออเราเราจะ
รอช่องแปดเหรออีกแล้วเหรอ
รอช่องแปดนิดนึง <laughs> อ่ะพร้อมแล้วอ่ะ พี่นุ๊กค่ะพูดถึงเหตุการณ์วันศุกร์หน่อยค่ะมันเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีก
เอานะ
อีกแล้ว
แล้ว
งงมาก
อืม
คือ ต้องบอกว่าใบแจ้งความนี่สะสมครบ สิบ ใบแล้วได้ชิงโชคเลยนะคะ เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยคือต้องบอกว่าวันนั้นเนี่ยจำได้ว่าเป็นวันที่ ห้า มีนา เพราะว่า
อืม
คุณหมอเนี่ยนัดให้ไปตรวจร่างกาย รอบ รอบนี้ก็คือไปตรวจผลเลือดว่าค่ามะเร็งยังสูงอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็มีความกังวลแหละก่อนนอน ก็ยังคิดอยู่ว่า นี่ขนาดว่าใจสู้อะ แต่ว่ายังรู้สึกว่านอนไม่หลับด้วยความที่กังวลว่า
อืม
หนึ่ง จะไปทันคุณหมอไหม สอง เอ๊ะ ผลมันจะมาเป็นยังไงแล้วเราจะต้องกลืนแร่อีกไหม
อืม
อะไรเงี้ย คือก็มีความเครียดก็นอนไม่ค่อยหลับ จนพอตอนเช้าเนี่ยตื่นมาประมาณ เจ็ดแปด โมงเช้าอะค่ะ คุณแม่ก็โทรมาบอกว่า เอ่อ มีคนโทรมา คนแถวนั้นน่ะนะคะ โทรมาแจ้งให้เราทราบว่า
อืม
เราได้เข้าไปเอาของหรือเปล่า ณ ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็ถามว่าเข้าไปตั้งแต่กี่โมง เขาบอกตั้งแต่ หกโมงเช้าแล้วนะคะ
อืม
ที่มีคนเห็นแล้วก็ เอ่อ พอเขามอง ๆ มาแล้วมันดูไม่ใช่เรา อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยโทรแจ้งเรา
อืม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็จะต้องไป โรงพยาบาล ก็เลยโทรบอกกับผู้จัดการ ซึ่ง เอ่อ ตำรวจ ปคบ ปคบ ก็นัดเราวันนั้นเหมือนกันแต่ตอน สิบเอ็ด โมง เพื่อที่จะเข้าไปเอาของกลางที่ยึดไว้
ค่ะ
อืม
นะคะ แต่ว่าตอน หก โมงเนี่ยมีคนมาเอาของไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยพอผู้จัดการก็เลยเข้า เข้าไปที่บ้าน ก็ไม่ได้เจอใครละ เพราะกว่าจะเข้าไป กว่าจะ
ถึง
ถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขาก็เก็บของออกกันไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถือ ถือ ถือว่าถุงยางที่เขา เอาไปเนี่ย
เป็นของกลางนี่คือเอา
ถุงมือยางค่ะ
เออถุงมือเออ
ไปหมดถูกไหม
ถุงมือยางที่เขาเอาไปนี่ถือว่าเป็นของกลางของทางตำรวจด้วยไหมคะ
<laughs>
ก็ เอ่อ นุกก็ไม่ทราบว่าจริงๆแล้วตำรวจว่ายังไงนะคะ
อืม
เพราะว่าสิ่งที่เขาฝากไว้ก็มีเครื่องซักผ้า
อ่า
นะคะ แต่ไอ้ถุงมือยางอะไรเนี่ย คือเราก็ไม่แน่ใจว่าตำรวจเขาจะได้ยึดไว้ ขนาดไหน เรายึดไปแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือมันมีอะไรที่สูญหายไปบ้างคะพี่นุ๊ก
หายไปบ้าง มีสิ่งที่สูญหายไปนะคะ
อ่า
คือตรงเนี้ยก็อย่างที่บอกไปเราไม่ได้ว่าใคร
อ่า
ของที่สูญหายไปก็จะเป็นถุงเศษซากถุงมือยาง ซึ่งเราต้องบอกก่อนว่าถ้าคนโจรทั่วไปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้ทำธุรกิจตรงนี้เนี่ย ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร เพราะมันเป็นซากถุงมือยางอย่างที่พวกเราเห็นกันนะคะ
อา
อย่างที่สองก็คือเอกสารนะคะ เอกสารทั้งหมดในบ้าน
อืม
นะคะ หายหมดเลยนะคะ ซึ่งถ้าให้เราประเมินได้เราก็คิดว่าน่าจะมีอาชีพพับถุงกระดาษขายนะคะ โจรคนนี้
อืม
เพราะว่าเอาเอกสารไปหมดเลยนะคะ
อา
แล้วก็เอ่อของใช้ส่วนตัวของผู้เช่ารายเก่านะคะพวกเสื้อผ้าหมอนผ้าห่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ที่เป็นของใช้ส่วนตัวก็หายไปนะคะ มีของที่เป็นของเราหายไปด้วยนะคะ ก็ในส่วนของรูปปั้นนะคะ รูปปั้นเอ่อที่ที่อยู่มากับบ้านเลยนะคะ เป็นสมเด็จรห้านะคะ
อืม
ค่ะ
อย่างเอกสารอืมอยู่กลางบ้าน
องค์ใหญ่ๆที่เราได้เห็นกัน
อืม อย่างเอกสารนี่มันคือมันมีความสำคัญไงไหมครับกับที่ที่เราเอาไป
นั่นนะคะ เอกสารอันนั้นก็จะเป็นของผู้เช่าเดิม
อา
ซึ่งเราก็ไม่ทราบว่ามีความสำคัญอะไรมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ แต่คือประเด็นนะในความรู้สึกเราเราก็รู้สึกแค่ว่าข้อหนึ่งใครนะมันช่างกล้า
อืม
แบบไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยเหรอ
อืม
ซึ่งบ้านหลังเนี้ยถ้าเอาเป็นว่าโจรกะโหลกกะลาม้าหมุนอ่ะสมมติเป็นพวกนั้นนะคะ ก็กล้ามากนะ เพราะว่าบ้านมีคดีมาก่อนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่น่าจะขึ้นซ้ำขึ้นซ้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็แบบคืออีกส่วนหนึ่งก็คิดว่าแล้วถ้าเราเป็นคนที่กลับไปอยู่บ้านหลังนั้นล่ะอะไรอย่างเงี้ย คือนึกจะมาเมื่อไหร่ก็มาตัดสายยูซึ่งเราล็อกไว้สามชั้นออกหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้มันคือลักขโมย มันคือเอ่อมันคือบุกรุกด้วยและ
อืม
ที่สำคัญที่สุดคือสิ่งที่มันดีงามที่สุดก็คือคัตเอาท์ที่บ้านเนี่ยมีทั้งหมดสี่จุดนะคะเอ่อแต่ละชั้นมีคัตเอาท์ของมันนะคะ เป็นคัตเอาท์น้อย ส่วนคัตเอาท์ใหญ่มันอยู่อีกตึกหนึ่ง ซึ่งถ้าไม่มีถ้าไม่ใช่คนที่เคยอยู่บ้านเนี้ยจะไม่รู้ว่าคัตเอาท์ใหญ่ทั้งหมดในบ้านอยู่ตรงไหน
อืม อืม
และแอร์ก็ถูกเปิดขึ้นมานะคะ เพราะทุกครั้งของการไปบ้านเนี่ยเราจะสับคัตเอาท์ใหญ่
อืม
หมดเลย เพราะว่าเรากลัวไฟไหม้บ้านนะคะ
อืม
ทีเนี้ยพอเราไปถึงเนี่ยคัตเอาท์ใหญ่ถูกเปิดนะคะ แอร์ถูกเปิดนะคะ และเอารีโมทแอร์ทั้งหมดนะคะถอดถ่านแล้วปาทิ้ง ซึ่งโจรเนี่ยมีเวลาว่างมากที่จะทำทำสิ่งนั้น แล้วก็ประตูเนี่ยก็คือเปิดทิ้งไว้ นอกจากเปิดแอร์ก็คือเหมือนแกล้งทำให้เสียทรัพย์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อื
เรางี้เรามองถึงคู่กรณีเราเลยไหมครับ
ม
ถ้าเกิดเขาว่า
ก็เขาก็โทรมาเขาให้คนอื่นโทรมาหลังจากที่เราไลฟ์นะคะว่า
อืม
เอ่อเขาไม่ได้ทำนะ
อืม อันนี้เขาโทรมาเองเลยเหรอคะพี่นุ๊ก
ให้ให้ให้คนที่เขาพูดว่าตัวกลางโทรมานะคะ
อืม
แต่ก็ถึงบอกว่าบอกไปในไลฟ์ข้อแรกคือเอ่อ ตัวกลางเนี่ยหมายถึงเราสองคนต้องรู้จักกันเนาะในเมื่อฉันไม่รู้จักเธอ
อืม
เธอไม่ได้เรียกว่าตัวเองเป็นตัวกลางนะคะเรียกว่าเป็นตัวมากกว่านะคะไม่ใช่ตัวกลางแล้วก็เอ่อคือก็ไม่รู้ว่าโทรมามีจุดประสงค์อะไรนะคะเพราะว่าถามเขาแบบมีจุดประสงค์อะไรเหรอคะขอขอทีละข้อเลยอ่ะข้อหนึ่งถ้าคุณบอกคุณไม่ได้ทำแล้วคุณร้อนตัวโทรมาทำไมเพราะฉันก็ไม่ได้พูดถึงคุณเขาก็บอกว่าลักษณะการพูดเนี่ยทุกคนคิดว่าเป็นเรา
อืม อื ม ๆ ๆ อืม
เราก็บอกหนึ่งเราไม่ได้เอ่ยชื่อเลยว่าใครเนาะคะสองนี่เป็นบ้านของฉันฉันมีสิทธิ์ที่จะไลฟ์ในขณะที่โจรขึ้นบ้านหรือมีคนมาขโมยของในบ้านฉันมีสิทธิ์ที่จะทำในบ้านของฉันเนาะเอ่อเขาก็บอกว่าอีกข้อหนึ่งที่เขาโทรมาก็คือไม่ใช่ไม่พยายามจะใช้หนี้ในส่วนของค่าเสียหายทั้งหมด
อืม อืม อืม
กำลังหาเงินอยู่เราก็เลยบอกว่าเอาโอเคถ้าเป็นบ้านน้องล่ะพูดกับทุกคนในโลกเนี้ยว่ากำลังหาเงินอยู่เนาะค่ะตั้งแต่คุณแม่เขามาขึ้นโรงพักกับเราก็บอกว่ายินดีจะชดใช้เนาะค่ะเราก็ไม่อยากจะพูดอะไรเพราะเราอยากให้คนที่ยืนข้างๆเรามีที่ยืนในสังคมแต่ถ้าทำตัวเร็วๆแล้วคิดว่าเอ่อไม่อยากจะมีที่ยืนในสังคมแล้วก็ไม่แคร์ด้วยอ่ะเราก็รู้อยู่อะว่าเขาก็ทำตัวยังไงเนาะค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาเขาพูดกับทุกคนอย่างนี้ว่าเขาจะคืนเงินเราแต่ไม่มีการติดต่อใดๆนะคะที่มาจากเขาติดต่อมาก่อนมาหาเราตั้งแต่วันที่ขึ้นโรงพักเลยด้วยซ้ำจนถึงวันนี้มีแต่เราติดต่อไปนะคะแม้แต่เรามีทีมทนายใหม่แล้วทีมทนายเราก็ติดต่อไปนะคะไม่ใช่ว่าเขาติดต่อมาหาทีมทนายเราเนาะค่ะรวมถึงน้องคนนี้ที่พูดว่าจะชดใช้อะไรอะคือการชดใช้พูดได้ทุกอย่างอะแต่แบบการกระทำหรือว่าความเป็นจริงอะเคยเข้ามาคุยไหมอย่าว่าแต่เอาเงินมาให้เลยค่าน้ำค่าไฟที่ใช้ไปแล้วอะเดือนที่โดนจับอะก็ยังไม่จ่ายเลยอย่ามาพูดเรื่องชดใช้ค่าเสียหาย
อืม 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 อืม
แล้วที่ไปแจ้งความเบื้องต้นยังไงบ้าง
อืม
ก็ก็ได้แจ้งความอะค่ะซึ่งพอเราไปถึงกว่าเราจะได้ไปแจ้งความวันนั้นก็คือเหนื่อยหนักสาหัสสากรรจ์มากเพราะว่าเอ่อเอ่อพอถอนะคะพิสูจน์หลักฐานก็ลงมาเก็บลายนิ้วมือแล้วเนื่องด้วยบ้านที่มันหลังใหญ่มาก
อืม
อืม
พอถอก็เก็บลายนิ้วมือนานมากคือก็ก็ต้องบอกว่าขอบคุณนะคะเพราะเจ้าหน้าที่ทำงานแบบเจ้าหน้าที่พอถอนี่คือทำงานแบบละเอียดมากแล้วก็ใช้เวลานานมากๆนะคะตั้งแต่ประมาณประมาณเที่ยงอะค่ะกว่าจะเสร็จอีกทีประมาณบ่ายสามบ่ายสี่เลยอะค่ะซึ่งเอ่อเราก็ต้องไปกับเอ่อเจ้าหน้าที่ของส่วนของวังทองเนี่ยวังทองหลางก็มาเฝ้าที่บ้านเหมือนกันเพื่อที่จะรอไปกับเราร้อยเวรที่วังทองเนี่ยก็ไปรับแจ้งความพร้อมทั้งไปกับเราเลยอะค่ะที่สน.ตอนประมาณสี่ห้าโมงเย็นอ้อห้าห้าหกโมงแล้วซึ่งซึ่งวันนั้นเนี่ยข้าวเช้าเราและเจ้าหน้าที่
อืม
วังทองไม่ได้กินเลย เช้าเที่ยงมากินอีกทีคือตอนหกโมงเย็นทั้งทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ต้องขอขอบคุณเอ่อร้อยเวรของสน.วังทองหลางด้วยนะคะ แต่พอเราไปถึงที่ที่สน.ปุ๊บเนี่ยเราก็ได้ทราบว่าน้องคนนี้นะคะ เข้ามาพยายามจะแจ้งความเราเหมือนกันในตอนบ่ายสี่โมงนะคะ
อืม นี่
ก็คือมาพยายามจะแจ้งความว่าข้อหนึ่งเราเอ่อบุกรุกสถานที่นะคะ เพราะที่นั้นยังเช่าอยู่เขาบอกอย่างนี้เขาอ้างว่าอย่างนี้นะคะว่าที่นั้นยังมีสัญญาเช่าอยู่
อืม อื ม
เพราะฉะนั้นเราบุกรุกสถานที่ ข้อสองเราเอ่อยึดเหนี่ยวของเขานะคะอ่ามีอะไรหรือเปล่าคะ <laughs> เห็นหน้าเครียดเหลือเกินตกใจ <laughs> เห็นอ่าเรายึดเหนี่ยวทรัพย์เขาไว้นะคะ
<chuckles>
เราก็เลยรู้สึกว่าเออเราไม่ได้ไม่ได้ยึดเหนี่ยวทรัพย์เขาเนาะค่ะ
อืมก็คือมาแจ้งเราไม่ได้ถูกไหมคะ ตอนวันนั้นก็คือไม่ได้อืม
ก็ก็พยายามจะแจ้งความทีนี้ตำรวจก็เลยบอกว่าอันเนี้ยต้องให้ไปสืบกับทางศาลฉะนั้นลงบันทึกประจำวันไว้นะคะก็อยากให้แจ้งความจริงๆนะคะจะได้จะได้จัดการเรื่องแจ้งความเท็จด้วยเลยนะคะเพราะตัวเขาก็รู้ดีอยู่แล้วนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะมันคืออะไรนะคะมันก็เหมือนแบบมาแจ้งแก้แก้เกี้ยวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม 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 อืมอืม
คือก็ไม่ธรรมดาค่ะบอกแล้วว่าสิ่งที่นุกเจอเนี่ยไม่ธรรมดาไม่ใช่คนธรรมดา
แล้วตำรวจได้แล้วตำรวจรับแจ้งเขาไหมครับ?
เรารับแจ้งความไหม พี่นุ๊ก
ของ
ตำรวจตำรวจก็ให้เป็นเป็นลงบันทึกประจำวันไว้ค่ะแต่เราก็เลยได้ทราบว่าอ๋อน้องก็เข้ามาในเวลาที่เราไม่อยู่ก็คือตอนที่เราอยู่บ้านนะคะ
อืม
เราสามารถกลับไปติดกล้องวงจรปิด หรืออะไรในสถานที่ของเราเองได้ไหม?
เออ จะต้องทำยังไงเออรับมือยังไงในมันก็ดีพี่นุ๊ก
คือณตอนนี้ก็ยังยังยังเดี๋ยวต้องรอคุยกับคุณทนายของฝั่งทนายอัจฉริยะนะคะว่าว่าเขามีความเห็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะในส่วนนี้
ตัวพี่นุ๊กเองสามารถอะไรได้ไหมกับฝั่งคู่กรณี เราสามารถทำสัญญาได้ไหมว่า เฮ้ย ในการจ่ายเงินยังไง อะไรเงี้ย เป็นงวด ๆ ๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ สามารถทำได้ไหมเรื่องนี้?
คือเขาไม่เข้ามาคุยและไม่ไม่ต้องไม่ไม่คือที่ที่ติดต่อไปเนี่ยคืออย่างทางน้องพูดเสมอว่าอยากจะเข้ามา กำลังเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยอยู่แต่ก็ไม่เคยติดต่ออะไรเข้ามา
อืม
ส่วนคุณแม่ซึ่งทางทนายติดต่อไปก็เดี๋ยวขอดูก่อนอย่างเงี้ยค่ะขอดูก่อนเดี๋ยวขอกลับไปคิดก่อนก็ทุกครั้งที่ติดต่อกลับไปก็พูดอย่างนี้นะคะแต่เวลาอยู่หน้าสื่อก็บอกว่ายินดีจะชดใช้ให้นะคะ
คือตอนนี้คดีเก่าก็ยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้าไปถึงไหนเลยใช่ไหมคะพี่นุ๊ก
ใช่ค่ะก็คือมีแต่เรื่องใหม่ๆซึ่งเนี่ยแหละค่ะมันก็เลยทำให้ให้คนที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยย่ามใจอยากจะทำอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็มองว่าโอ้โฮนี่ขนาดเราเป็นคนที่มีคนรู้จักอะนะคะอยู่บ้างบางส่วนเวลาทำอะไรเนี่ยน่าจะเป็นข่าวเขายังมีคนที่กล้าทำอย่างงี้เลยแล้วนึกถึงคนทั่วไป
อืม อืม อืม
เอ่อ โจทก์รายก่อนๆที่โดนน่ะเป็นยังไง
อืม
ก่อนหน้านี้พี่นุ๊กบอกว่าจะยื่นฟ้องเขาแล้ว ได้ดำเนินการถึงไหนแล้วพี่นุ๊ก
ก็นุกเพิ่ง เอ่อ คุยกับทางผู้รับเหมานะคะเพราะว่า
จ้ะ
เอ่อ การที่จะยื่นฟ้องเนี่ยเอกสารจะต้องแน่นมากๆเลยอะไรเงี้ยค่ะ ต้องไปทำงานแต่ละจุดอีกอย่างชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เพิ่งรวบรวมเอกสารนะคะ ส่งให้ทนายอีกรอบนึงอะไรเงี้ยค่ะ ทางทนายก็เลยกำลัง กำลังเตรียมการนะคะว่าจะทำยังไงต่อไปอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าคดีเนี้ยเวลาฟ้องไปแล้วก็ต้องมาสืบอีกทีนึงว่าอะไรที่ทำให้เสียหายบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เจมันเด้งแล้วนะ อืมแต่คือก็ยังตั้งใจว่าจะฟ้องแน่นอน
คือเอาจริงๆนะคะ ก็ต้องคุยกับทีมทนายว่ายังไง เพราะจริงๆอะถ้าถามส่วนตัวนุกอะนุกไม่ใช่คนที่อยากจะมีปัญหากับใคร
อืม
ก็เราก็อยากจบนะ แต่คือเรารู้สึกว่าเราเขาไม่อยากจบต่างหาก เขาไม่ได้จบกับเราอะ
อืม
สิ่งที่เขาทำเหมือนเขาไม่ผิดอะ แล้วเขาไม่ได้พร้อมที่จะชดเชยหรือชดใช้ใดๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันก็ต้อง ต้อง ต้องอยู่ที่ทนายแล้วว่าจะทำยังไง แต่ถ้าถามเราอะ เราไม่ได้ ไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าอยากมีเรื่องแน่นอนหรืออยากฟ้องแน่นอน
อืม
เพราะเราก็รู้ เขาก็รู้ เขาถึงทำอย่างนี้ เขาก็รู้ว่าถ้าเราฟ้องไปมันไม่ใช่ง่ายๆที่คดีจะจบ
ก็ถามเขาว่ากรณีถ้าคือหวังว่าจะจับคนร้ายได้
อืม
มัน มันถึงเป็นเหตุผลที่เขาก็เลยไม่แคร์ค่ะ
อื
อืม
ม
พี่ดง
มาผลเลือดกันบ้าง
ค่ะผล
อืม
อา
เลือด
เออ
ดีค่ะ ผลเลือดดีขึ้นค่ะ
เออ
อืม
ก็คือน่า น่าพอใจ
ลดลงใช่ไหม
ค่ะ
อืม
คุณหมอเสียงดังเลยร่าเริงนะคะคุณหมอบอกว่า
อืม
โอ้ ผลเลือดเป็นที่น่าพอใจมากอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนผลอัลตราซาวด์ก็ยังมีแบบเซลล์มะเร็งที่เป็นตุ่มก้อนๆอยู่ในต่อมน้ำเหลืองอะค่ะ
อืม
อยู่ประมาณสามจุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งคุณหมอที่อัลตราซาวด์ในส่วนที่เราเคยบอกว่าคุณหมอเก่งมาก สามารถจะเห็นเซลล์มะเร็งได้ตั้งแต่ครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือต้อง ต้องบอกว่าครั้งนี้คุณหมอแบบพูดอย่างฉะฉานมาก อันนี้ใช่ อันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็เราก็เลยรู้สึกเออสบายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อีเซลที่เจอสามจุดมันใหญ่เล็กยังไงพี่
ยังไม่ถึงเซนค่ะ สามจุดก็ยังไม่ถึงหนึ่งเซน คุณหมอก็บอกสบายใจได้ คือไม่ใช่
อืม
emergency case
อ่า
ก็เอ่อมีอยู่สองอย่างก็คือรอดูต่อไปว่ามันจะยุบลงบ้างไหม
อืม
หรือว่ามันจะโตขึ้นบ้างโตบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะฮะ แต่
ก็คือกินยาให้มันเขาเรียกอะไรมัน
ต่อไปหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่าออก
อ๋อแต่เราต้อง
ค่ะ
check up ตลอด
ใช่ค่ะ ยังต้อง check up ตลอด ส่วนอย่างที่สองก็คือ ถ้าอยากจะไม่สบายใจอยากจะผ่าก็ผ่าอะไรเงี้ยค่ะสุดท้าย
อืม
อ่า
ก็เหมือนประมาณถ้าพูดสวยๆก็คือเก็บตังค์เมื่อไหร่เก็บตังค์ได้เมื่อไหร่ก็มาผ่าได้นะคะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อะฮะแปลว่าค่าใช้จ่ายมันสูงหรือมันอะไร
อืมใช่
โอ้คราวที่แล้วก็เกือบล้านเหมือนกันนะคะ ที่ที่โดนไปอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
ก็ง่อยเหมือนกันอุตส่าห์แบบเก็บเงินได้
อะฮะ
คิดว่าแบบจะซื้ออะไรให้ลูกซะหน่อยอะไรเงี้ยก็
อืม
แต่พี่นุ๊กคิดว่า
เลยไม่ได้ซื้อ
แล้วครั้งนี้ก็เลยจะผ่าไหมคะพี่
จะผ่าไหมครับ?
หรือว่ายังไง?
หรือว่าจะรอทานยาให้ครบก่อน
ครั้งนี้เหรอคะ ก็ จากที่คุยกับคุณหมอทั้งสองท่านแล้วประเมินเหมือนกับว่าคุณหมอท่านที่สองอยากจะลุ้นแบบให้ดูไปก่อนเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันอาจจะมีเคสที่มันฝ่อลงไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งนุกก็นุกก็คิดในแง่ดีเหมือนกันว่าเออก็อาจจะมีผลดีช่วงนี้ก็อาจจะต้องดูแลเรื่องอาหารเรื่องการกินเป็นพิเศษยังไงอ่ะนุกฝากขอบคุณด้วยเพราะว่า
อืม อืม อืม
อืม
มันมีแฟนคลับอะค่ะหลายๆคนบางคนต้มน้ำอ่าต้มน้ำมะตูมต้มน้ำอะไรมาให้เงี้ยก็รู้สึกจะเป็นชื่อคุณท็อปแล้วก็มีอีกหลายท่านมากที่แบบฝากเอาพวกอาหารอาหารเสริมบ้างอะไรบ้างมาเงี้ยคือนุกกินหมดเลยนะคะที่ทุกคนให้มาไม่ต้องกลัวนะคะใครใส่ของมาก็คือนุกปาเลย
สมุนไพรเหรอคะ หรือว่าอ๋อ ๆอืม ค่ะ
อืม
แต่ขอบคุณไว้ตรงนี้ด้วยแล้วก็กำลังดูแลตัวเองอย่างดีเพื่อที่จะแบบคือต้องบอกว่าไม่อยากผ่าเพราะไม่อยากเสียตังค์
<chuckles> อืมอืม
อืม
นะคะอยากจะเก็บตังค์ไว้ให้ลูกแล้วก็เลยรู้สึกว่าต้องดูแลตัวเองอย่างดี
เออ ก็คือยิ้มออกอีกหนึ่งก็คือไม่ต้องกลืนแร่ด้วย
ใช่คุณหมอบอกว่าทำไมดูเหมือนเหมือนคนไข้คนอื่นเขาจะกลัวการผ่าตัดมากกว่าการกลืนแร่อย่างเงี้ยทำไมคุณสุทธิดาถึงกลัวการกลืนแร่มากกว่าการผ่าตัดเลยบอกคุณหมอว่าการผ่าตัดมันเป็นงานของหมอค่ะคือ
อืม เออ <chuckles>
อืม
คนไข้แค่หลับเฉยๆค่ะทั้งหมดหมอเหนื่อยเราไม่เหนื่อยแต่การกลืนแร่มันเหมือนเป็นงานของเราอะไรเงี้ยเราเราเหนื่อยอะค่ะ
อืม อา
อืม
โอเคเนาะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ พี่นุ๊ก อินเสิร์ต ก่อนนะ ก ต้องกลางก่อน
พี่นุกอีกกี่เดือนนะคะถึงจะ
ไป check up อีกรอบ
หมอนัดอีกทีหนึ่ง